สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทางช่องลูกหมูสตูดิโอนะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการลบไฟล์อื่นๆนะครับ ของมือถือ ระบบ iOS นะครับ หรือว่า iPhone นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปตรง ตั้งค่านะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาตรงคำว่าทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วมาแตะดูพื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone นะครับ แตะเข้าไปดูนะครับ จะเห็นว่า มี คำว่าอื่นๆอยู่นะครับ มีอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะลบไฟล์อื่นๆนะครับ ของ มือถือ iPhone นะครับ วิธีทำก็คือ ให้เราออกมาแล้วก็ เข้าไปหน้าตั้งค่าปกตินะครับ รูปฟันเฟืองนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาหาตรงคำว่า Safari นะครับ ตัวนี้นะครับ คำว่า Safari แตะเข้าไปใน Safari นะครับ จากนั้น ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างจนสุดนะครับ จะเห็นว่า มีเขียนอยู่ว่าขั้นสูงนะครับ ตรงล่างสุดเลยนะครับ แตะเข้าไปคำว่าขั้นสูงนะครับ เสร็จแล้วแตะตรง ที่เขียนว่าข้อมูลเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะตรงข้อมูลเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้เขาโหลด นะครับ ดูว่าเว็บไหนที่เราเคยเข้านะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ 84.4 เมกะไบต์นะครับ ก็ วิธีการ ลบก็คือเลื่อนลงมาข้างล่างทั้งหมดนะครับ อันนี้มันมีอีกเยอะนะครับ ถ้าแตะตรงแสดงไซต์ทั้งหมดนี่จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าเราต้องการจะลบ ให้แตะตรงคำว่าเอาข้อมูลเว็บไซต์ทั้งหมดออกตรงนี้นะครับ สีแดงนี่นะครับ ก็แตะไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว ก็แตะตรงคำว่าเอาออกตอนนี้นะครับ แค่นี้เองครับ หลังจากลบเสร็จแล้วนะครับ ก็ข้อมูลก็จะเป็นศูนย์นะครับ ง่ายๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ